สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายรถฟอร์ดนะครับวันนี้อั๋นจะมารีวิวนะครับสำหรับสายบรรทุกเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น standard ของเรานะครับ STD นะครับ Ranger นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นกระบะตอนเดียวนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากระบะตอนเดียวของเรามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับตัวนี้เป็น ห้า เกียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้าแบบขนาดสีดำนะครับตัวนี้มีร่องช่องระบายอากาศแบบรังผึ้งนะครับตัวนี้แล้วก็มีห่วงลากจูงให้หนึ่งตำแหน่งนะครับอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็จุดต่อมาไฟหน้านะครับตัวนี้โคมของไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับตัวนี้นะครับไฟของเราก็ยังเป็นไฟแบบสีส้มอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนด้านล่างก็จะมีช่องนะครับรองรับในการใส่ในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับก็มีคิ้วล้อนะครับสีดำนะครับมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อนะครับตัวนี้นะครับล้อของเรานะครับก็เป็นล้อนะครับขนาดอ่าสิบหก นิ้วนะครับเป็นล้อแบบกระทะนะครับสเปคยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก นะครับด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแผงด้านข้างเฉยๆนะครับสำหรับแก้มด้านข้างนะครับกระจกมองข้างของเรามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับ กระจกนะครับด้านข้างของเรานะครับก็จะสามารถปรับได้นะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบ้ามือจับแบบใหม่นะครับตัวล็อกรถคลายล็อกรถนะครับตัวนี้จะก็จะเป็นตัวที่คลายล็อกรถสำหรับเปิดในส่วนของฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับฝาถังน้ำมันรุ่นนี้ก็สามารถจุได้ แปดสิบ ลิตรด้วยกันนะครับ ไฟหน้าของเรานะครับถึงแม้ตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็จะมีไฟหน้าออโต้มาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยของเรานะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับปุ่ม multifunction ต่างๆมาให้นะครับตัวนี้นะครับหน้าจอนะครับหน้าปัดของเรานะครับเป็นหน้าปัดนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางนะครับก็เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับด้านล่างของเราก็มีช่องนะครับ ยู เอส บี ให้ สอง ช่องนะครับทั้ง Type A Type C นะครับรองรับการใช้งานนะครับแต่ละรูปแบบของลูกค้านะครับส่วนเกียร์ของเรานะครับก็เป็นเกียร์นะครับห้าเกียร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบ ห้า จังหวะนะครับเนี่ยครับภายในของตัวรถเรานะครับเบาะนะครับก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับก็ห้าเกียร์นะครับสามารถใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าห้าเกียร์ก็จะตอบสนองสำหรับการบรรทุกหนักได้ได้ดีนะครับในส่วนของตอนหลังของเรานะครับก็จะมีในส่วนของราวด้านข้างให้นะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับมีตัวนี้นะครับรูเอาไว้นะครับเพื่อรองรับนะครับลูกค้านะครับจะติดในส่วนของสัมภาระด้านหลังเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น roll bar นะครับหรือเป็นตู้กระบะนะครับต่างๆได้นะครับด้วยฐาน ฐานกระบะนะครับฐานล้อของเราขยายกว้างขึ้นนะครับห้าสิบมิลนะครับก็ทำให้พื้นที่ในการบรรทุกของกระบะตอนหลังของเรานะครับกว้างขึ้นนะครับตัวนี้นะครับรองรับการบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันด้วยนะครับแล้วก็สามารถลุยน้ำนะครับได้ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับสำหรับรุ่นตัวเตี้ยของเรานะครับ ไฟท้ายก็มาเป็นไฟท้ายแบบดีไซน์ใหม่นะครับด้านท้ายนะครับฝาท้ายของเรานะครับก็จะมีไม้บรรทัดมาให้นะครับตัวนี้มีช่องปากกานะครับเพื่อเอาไว้นะครับจับยึดชิ้นงานนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วให้เราด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้พื้นกระบะนะครับเรายังไม่ได้ใส่ liner นะครับถ้าใส่ liner แล้วนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เต็มเต็มรูปแบบได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถวางพาเลทได้นะครับสำหรับตัวกระบะท้ายนะครับ นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตอนกระบะนะครับตอนเดียวของเรานะครับเน้นสำหรับในการที่ใช้บรรทุกนะครับตัวนี้นะครับลูกค้านะครับถ้าอยากได้รุ่นนี้นะครับอันมีโปรโมชั่นต่างๆแนะนำครับไม่ว่าจะเป็นออกรถใช้เงินน้อยนะครับแล้วก็มีทีมไฟแนนซ์นะครับช่วยเหลือต่างๆให้นะครับทำให้ออกรถได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวรถเรานะครับรับประกันนะครับให้ลูกค้านะครับห้าปีนะครับหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเรียกว่าใช้ไปยาวๆเลยแล้วก็มีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับครอบคลุมนะครับอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถให้หมดทุกๆอย่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอันจบการรีวิวนะครับกระบะนะครับ STD กระบะตอนเดียวของเรานะครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไว้เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ